สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูหวานๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะจัดเป็นกล้วยน้ำว้าเชื่อมค่ะเพื่อนๆ เชื่อมแบบ ธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ใส่สีนะคะ พี่การได้ผ่าปอกกล้วยแล้วก็แช่น้ำปูนใสเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้ำเชื่อมเนี่ยพี่การได้เชื่อมทำน้ำเชื่อมไว้เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้มันเป็นน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ในกระทะที่สำหรับเชื่อมได้เลยค่ะ เอาใบเตยใส่กระทะ ที่สำหรับเชื่อมนะคะ หรือเป็นหม้อก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป ส่วนผสมของน้ำเชื่อมก็มีน้ำตาลทรายนะคะ 1 โลกับน้ำอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อย1โล 500 กรัมนะคะ เราปิดฝาไว้พอเดือดนะคะ ให้เป็นคล้ายๆแบบว่าเหนียวข้นคล้ายๆดอกหมากนะ โบราณเขาเรียกว่าเป็นดอกหมาก แล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ กล้วยก็ล้างเอาน้ำปูนออกให้หมดนะคะ สัก 2-3 น้ำ แล้วก็ใส่ไปในกระทะหรือหม้อที่เราใส่น้ำเชื่อมไว้นะคะ พอสุกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เชื่อมเราไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็บีบมะนาวนะคะ มะนาวสดเนี่ยแหละค่ะ บีบไปสัก 2-3 ลูกนะคะ มะนาวนี่เขาจะทำให้สีสันของกล้วยเนี่ยสดใสขึ้นมานะคะ เพราะว่ากล้วยนี่เขามียางนะคะเพื่อนๆ เราไม่ใส่สีค่ะ พี่การไม่ใส่สี เพราะฉะนั้นกล้วยจะออกมาแบบสีธรรมชาติเหลืองน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆ พอในขณะที่เราเชื่อมอยู่เนี่ยเราก็พยายามเอาน้ำเชื่อมนะคะ ตักน้ำเชื่อมราดบนกล้วยนะคะ ให้เขาเกิดเงาค่ะ ความหอมก็ได้จากน้ำอ้อยแล้วก็น้ำ ใบเตยนะคะ ใบเตยหอม เห็นไหมคะ สีสันน่ารับประทานนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆค่อนข้างอ่อนนะคะ ระยะเวลาการเชื่อมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 40-60 นาทีนะคะ ค่อยๆเชื่อมไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามเหลืองอ่อนๆนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่ก็ผ่านไป 45 นาทีแล้วนะคะ พอสุกเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กล้วยน้ำว้าที่พี่การเอามาเชื่อมวันนี้นะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆดูนี่เป็นพันธุ์มะลิอ่องนะคะ เขาก็ จะหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เวลาเชื่อมรสชาติก็จะอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้านี่สามารถแปรรูป เป็นอาหารได้หลายเมนูเลยนะคะเป็นขนมก็ได้หลายอย่าง อย่างเช่นขนมกล้วยเนาะคะหรือไม่ก็เป็นกล้วยกวน หรือก็เป็นเค้กก็ได้ค่ะ เค้กกล้วยน้ำว้านะคะ ก็สามารถทำได้หลายเมนูนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็จะเป็นกล้วยบดชีนะคะ กล้วยเชื่อมนี่ถ้าเราทานอุ่นๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็เราก็ใช้กะทินะคะราดนะคะ กะทิก็จะประกอบไปด้วย หัวกะทิแล้วก็ใช้เกลือใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทานสดๆได้เลยค่ะ หรือไม่จะทานเป็นแบบ เขาเรียกว่าใช้ใส่น้ำแข็งเป็นแบบน้ำแข็งใสก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ กล้วยน้ำว้าเชื่อมของพี่การ น่าทานมากๆเลย สวัสดีค่ะ